สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี หน้าหนาวแล้วเราก็ต้องดูแลต้นไม้เหมือนกันครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็คือต้นองุ่นครับ ต้นองุ่นสำคัญมากครับ เพราะว่ามันออกลูกให้เรากินได้เยอะ เถ้าแก่ก็เลยสั่งให้ ใช้ปลอกหุ้มฉนวนห่อต้นไว้ครับ เพราะว่า จะได้ ให้มีความอบอุ่นแก่ลำต้นครับ ไม่งั้นต้นจะโดนความเย็นอาจทำให้ตายก็ได้ครับ อย่างน้อยปลอกหุ้มฉนวนก็ช่วยได้ครับ ก็เลยวันนี้พาเพื่อนๆมาดู ห่ออย่างที่เห็นนะครับ พอหน้าหนาวแล้วก็จะมี ใบไม้หล่นหมดเหลือแต่กิ่งแห้งๆแบบนี้นะครับ มองไปดูเหมือนกับต้นไม้มันตายนะครับ แต่ที่จริงไม่ตายนะครับ พอหน้าร้อนมันก็จะออกใบเหมือนเดิม เป็นแบบนี้ทุกปีครับ เราก็ต้องดูแลต้นองุ่น ไม่ว่าต้นไม้ไหนๆครับ ใบไม้หล่นหมดเลยครับที่นี่เจออากาศเย็น วันนี้ผมก็เลยพาเพื่อนๆมาดู องุ่นที่ว่าเคย โพสต์ช่วงหน้าร้อนนะครับ ที่ว่า มีดกๆ ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วมีแต่ความว่างเปล่ากับกิ่งแห้งๆ ความพิเศษก็คือใส่ปลอกหุ้มฉนวนให้ เพื่อความ มอบความอบอุ่นให้กับต้นองุ่น ดูแล้วแปลกตาดีครับ ถ้ามีผ้าห่มก็คงจะห่มให้แล้วครับต้นองุ่น แต่นี่ ใช้แค่ปลอกหุ้มฉนวนก็พอครับ ถ้ามันพูดได้มันคงจะขอบคุณนะครับว่า ช่วยให้ คลายความหนาวได้ บรรยากาศช่วงนี้หนาวจัดเลยครับ บางคืนก็ติด-7 -8 ช่วงอีกสักพักใหญ่ๆก็คงจะมีหิมะตกครับ ถ้าหิมะตกบริเวณนี้มีแต่หิมะเต็มหมดเลยนะครับ เลยเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดู พอช่วงหน้าร้อนก็ มีการพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยขี้วัว ไม่ต้องไปซื้อครับที่ฟาร์มเยอะ รดน้ำก็ใช้ระบบแบบน้ำหยดเอาครับ สะดวกสบาย เวลามีลูกออกลูกออกผลเยอะมากเลยครับองุ่น หลังจากนั้นเราก็ต้องทำการห่อด้วยครับ เพราะว่า มันจะมีแมงเจาะ ป้องกัน ฉีดยาด้วยครับ ดูแลอย่างดีครับองุ่น ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอให้รวยๆปังๆทุกคนนะครับผม คนที่ติดตามคนที่เข้ามารับชมคลิปรวยๆปังๆเฮงๆทุกคนครับ ไว้เจอกันต่อคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ